ด้วยความเป็นเด็กที่เห็นแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศและเชื่อว่ามันทำได้ พี่เอนะครับศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ปัจจุบันเป็นอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และยังเป็นประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย หรือทปอ.อีกตำแหน่งหนึ่งด้วยครับพี่เอเนี่ย เจอความล้มเหลวมากกว่าความสำเร็จ คนอาจจะเห็นว่าพี่เอมาเป็นอธิการบดีที่อายุน้อยที่สุด ทุกวันล้วนมีอุปสรรค เมื่อเจออะไรยากๆพี่เอมีเคล็ดลับ คือพี่มองเรื่องยากเป็นโอกาส เมื่อมีเป้าหมายแล้วโฟกัสโฟกัสโฟกัส เจออะไรยากแค่ไหนก็ต้องพยายามทะลุทะลวง พี่ กับเพื่อนๆอีก2คนคิดการออกแบบรถไฟฟ้าใต้ดินเส้นแรกของประเทศไทย ตั้งแต่ที่อยู่ปี 3 ไม่มีเด็กปริญญาตรีที่ไหนแล้วครับ คิดจะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน แรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงไม่หยุดแค่นั้น สร้างเสร็จแล้ว นะครับไม่ได้เกรด A ด้วยไม่ยอมจะต้องไปให้ถึงมือท่านผู้ว่า ให้ผู้ว่าเอาไปใช้ ก็เลยต้องไปเฝ้าท่านผู้ว่าถึง2สัปดาห์ และในสุดก็ได้เข้าพบ และสุดท้ายแล้วพี่เรียนจนจบ MIT และได้มาร่วมงานรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกของประเทศไทย มีชื่ออยู่บนกำแพงสถานีหัวลำโพง และรถไฟฟ้าใต้ดินสาย ที่2ที่ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเส้นแรกที่ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาพี่เอเป็นคนออกแบบทั้งเส้นเลยครับ ความฝันยิ่งสูงยิ่งไม่ง่าย เพราะฉะนั้นแล้วความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความฝันที่สวยงาม พี่เอ ล้มเหลวมากกว่าความสำเร็จ แต่เชื่อเถอะครับถ้าเกิดทุกคนมุ่งมั่นไม่ว่าจะล้มเหลวสักกี่ครั้ง ทุกคนจะไปถึงความฝันที่สวยงามของเราเองได้ทุกคนครับ